ครับผมยังไงก็เข้ามาติดตามกันด้วยนะครับ ฝากติดตามช่อง MU9 กันด้วยนะครับ กดไว้เยอะๆ คอนเทนต์ดีๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ สนุกด้วย ฝากติดตามเยอะๆนะครับ ก่อนออกไปกดด้วยนะครับ
ครับ ฝากช่องพี่ไอซ์ด้วยนะ
ฝากช่องไอด้วยนะครับ
ครับ
อ่ะกด MU9 แล้วด้วย MU9 แล้ว แวะไปดูช่องไอซ์สารวัตรด้วยนะครับ ยังไงฝากเอาไว้ด้วยทุกช่องเลย ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ บรรยากาศที่บ้านลุงนะครับ วันนี้
ไก่หรือเปล่า
มี FC มา ให้กำลังใจ เต็มหน้าบ้านเลยนะครับคึกคักมาก วันนี้ลุงไม่อยู่นะครับ บรรยากาศยังคึกคักเหมือนเดิม
ถ่ายให้แน่
มาจากไหนนะครับ
อันนี้พี่สาวนะคะ อยู่อำเภอนาแก่แต่เอื้อยน่ะย้ายไปอยู่หัวหินแล้ว
ครับ ครับผม
อยู่ในอำเภอหัวหิน
ครับ
เอื้อยขึ้นเครื่องมาเมื่อวานคืนกะตอนแรกสิมาวันอย่างวันพฤหัส
ครับ
ก็ลุงพลบ่อยู่บ่เป็นหยังก็ให้กำลังใจก็เมื่อคืนก็ติดตามลุงพลอยู่พูนระยองผู้บ่ได้นอนเมื่อนี้ก็ตั้งใจสิมาเลยฝนตกก็อยาก
ครับ ครับ ใช่อยู่ระยองครับไป ออกคอนเสิร์ต วันนี้เห็นอยู่จันทบุรีมั้ง
ฮะ
เล่นคอนเสิร์ตที่จันทบุรีครับ วันนี้
พี่ไม่ได้ไปแล้ว
ก็ดูไลฟ์สดก็ได้ครับ
ดูไลฟ์สดของคนอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดติดตามไลฟ์สดหมดทุกคนเลย
ครับ
ไลฟ์สด
ขอให้มีลูก
ไลฟ์สดก็มีรัชนี
ขอ
DIY ครับ
นั่นแหละนั่นแหละ
<laughs>
ได้
แล้วก็แอดอะไรแล้วก็รัชนีอะไร
ครับผมขอบคุณมาก
มูไนครับนี่มูไนครับ
เยอะแยะ มูลในนี่มีหมดเลยพี่กด
ครับ ขอบคุณมากครับ
แต่พี่ไม่ได้เล่น
แล้วถ่ายรูปให้ครับ ถ่ายไหม
ค่ะค่ะแต่พี่ไม่ได้กดแต่พี่กด subscribe ให้หมด
ครับผม
อ้าวยิ้มลูกยิ้มยิ้ม โอ้อากาศดีมั้งนี่
เดี๋ยวไอ้หลบกล้องไอ้หลบรูปนะครับ
หลบลูก
<laughs> เว้นรูปไว้หน่อย
นั่งลงลูกนั่งลง นั่งจำยอมเออ ยกนิ้วแล้วสู้ๆ
หนึ่งสองดูกล้องครับหนึ่งสอง หนึ่งสอง
ก็อยากถ่าย
ครับ
จ้าขอบคุณนะ
ถ่ายรูปเสร็จแล้วแวะมาชิมชานะคะ ชาลุงพลค่ะ ชาลุงพลลุงพลต้องได้ร้าน
บรรยากาศนะครับ
นะคะ ชาเพื่อสุขภาพ
กินข้าวก่อนได้ปะ
ได้ครับ
อาชิมก่อนเราจะไปกินข้าว
คึกคักมากครับวันนี้ วันเสาร์นะครับคึกคักมาก ดูครับ ร้าน ขายเสื้อผ้านะครับโซนนี้อู้ยาว มาได้มา2 อาทิตย์แล้ว เยอะมากครับ เสื้อผ้า
พี่อาคุยโทรศัพท์หน่อยพี่เขาถามไซส์เสื้อ
ดูครับบรรยากาศโอ้ร้านค้าขึ้นเพียบเลยนะครับ ลูกค้าเกือบกี่ล้านครับ40-50 ล้านเลยนะครับเนี่ย โอ้เกือบถึงสะพานแล้วนะครับร้านค้า ร้านค้าเกือบถึงสะพานแล้วโอ้มีตะกั่วแตนทอดด้วยนะครับ จานเท่าไหร่เนาะครับ
50 บาทครับ
จานละ50นะครับตะกั่วแตนทอด
ต้นละดาทอด
มาอุดหนุนได้นะครับใครมาบ้านลุงพล หนังควายป่ะครับเนี่ย
หนังควายหนังวัวครับ
หนังวัวครับ
มาละ 10 บาท
โอ้พันละ10 บาทนะครับโอ้มีทุกอย่างครับมาที่นี่ อาหารป่าก็เยอะนะครับ
30 บาท
หน่อไม้
คือไหว
โอ้ FC ยังคับคั่งนะครับ บรรยากาศบ้านลุงพลวันนี้ถึงแม้ลุงพลจะไม่อยู่นะครับ บรรยากาศยังคึกคักคึกคักมากๆ ดูครับ FC คึกคักคึกคัก
กระโปรงเพิ่นบ่อยากได้เนาะเพิ่นค่ะ พ่อจ้ามาพ่อมาใหม่ๆจ้า
บักข้อด้วยครับมีหอดบักข้อ ทุ่งได้ไหม
ถุงละ20 บาทจ้า
ครับผมมา อุดหนุนกันได้นะครับ
พริกสดจ้าหวายจ้า
บักข้อ
แก้วมังกรก็มีนะจ้า
โอ้ครับคึกคักมากครับวันนี้ คึกคักสุดๆถึงแม้ลุงพลไม่อยู่นะครับ นี่เป็นจุดคัดกรองนะครับจุดคัดกรอง เราพาเดินดูบรรยากาศ รอบๆเลยนะครับ ถ้าถอนก็ตำส้มตำอยู่นะครับถอนนี่ครับ
สวัสดีค่ะ
ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ตรงนี้หมูยอนะครับหมูยอน้องนิว โอ้เป็นตลาดสดนะครับร้านค้า ขึ้นเกือบ50 ล้านนะครับ เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆเลยนะครับ โอ้เสื้อผ้า
มีเบอร์เจ้าอยู่กับแม่
ปลาร้า
ปลาตอนปลาตอนนี้
ครับผมมาอุดหนุนได้นะครับที่ตลาดนัดบ้านลุงพลนะครับ สองฝั่งเลยนะครับ ตลาด ตลาดนัดบ้านลุงพล ตรงนี้เป็นเสื้อผ้านะครับ แล้วก็ส้มตำเสื้อผ้ากับส้มตำ ตรงนี้เป็นเสื้อผ้านะครับ รีบมาก <laughs> อุดหนุนกันได้นะครับ เสื้อผ้า ที่หน้าบ้านลุงพลครับ
50 บาทค่ะ
ครับผมตัวละ50นะครับ บรรยากาศ มันเป็นร้านกาแฟนะครับ ร้านกาแฟ ป๋าจิมของเรานะครับ
กาแฟโบราณครับ
ครับกาแฟโบราณ
แต่คนก็โบราณ แต่คนขายไม่โบราณ
มาอุดหนุนกันได้นะครับ นี่ครับ
ขายยังวัยรุ่นอยู่
ราคา
คนกินโบราณ รับรองครับน้ำที่นี่ร้อน
บรรยากาศนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเก็บบรรยากาศให้ชมเรื่อยๆนะครับผมขอบคุณครับ